เปลี่ยนกระถางเศรษฐีเงินหนายังไงให้ปลอดภัยแล้วก็เติบโตแข็งแรง บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการเปลี่ยนกระถางต้นเศรษฐีเงินหนา ซึ่งเป็นไม้มงคลตระกูลนาควัวใบนะคะ เศรษฐีเงินหนา2ต้นนี้นะคะ ก็เป็นไม้ที่บ้านสวนเองเราได้ปลูกมาก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรเนาะ เราปลูกด้วยมะพร้าวสับนะคะ ในกระถางไซส์15 นิ้วทั้ง2กระถางเลย พอระยะหนึ่งน้องเติบโตนะคะ ก็จะเห็นรากชัดเจนอย่างนี้ พอรากแน่นนะคะมะพร้าวสับที่อยู่ในกระถางก็เริ่มยุ่ย แล้วก็เปื่อยผุไปตามเวลาเนาะทีนี้เราจะสังเกตยังไงว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว สังเกตที่หนึ่งก็คือถ้าเห็นรากล้นๆอย่างนี้นะคะ แล้ว สีของใบนะคะ เริ่มที่จะ ออกจะเขียวอ่อนนะคะ ไม่เขียวเข้มเนาะอันนี้หมายความว่า มีความจำเป็นแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางเนาะทีนี้เราก็จะเริ่มเปลี่ยนกระถางจาก 15 นิ้วนะคะ เราก็จะขยับน้องขึ้นไปไว้ในกระถางไซส์ 22 นิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ลองมาตรวจสอบดูกระถางนะคะ ว่ากระถางที่เราซื้อมานั้นถ้ายังไม่ได้เจาะรูก็ต้องลองสังเกตดูนะคะ เราจะต้องเจาะให้มันมีรูก่อนเนาะ เพราะปกติแล้วถ้ากระถางไซส์ 22 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นกระถางที่เขาสามารถที่จะปลูกได้ทั้งไม้ทั่วไป ซึ่งเป็นไม้มงคลหรือกระถางบัวเนาะ อันนี้เราก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเจาะรูเนาะ ไอ้ที่เจาะรูแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราต้องใช้ กระถางที่มีรูเนาะ ปลูกไม้มงคลนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางเศรษฐีเงินหนานะคะ เราก็เตรียมกระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ ซึ่งมะพร้าวสับตรงนี้นะคะ เราก็ได้แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ แล้วก็เราก็มาใช้เป็นวัสดุปลูกเพื่อที่จะปลูกน้องในกระถางไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็ ตัดก้านใบที่แห้งออกจากตัว กระถางเดิมเนาะ แล้วก็ก้านไหนที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็ตัดออกเพื่อที่จะไม่ให้เขาเป็นภาระนะคะ ก้านที่ตัดออกนะคะ หรือใบที่ตัดออกนั้นจะเป็นใบสีเหลือง ที่เป็นใบที่แก่แล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกเนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือบิดกระถางเพื่อที่จะให้รากเขาล่อนออกจากกระถางเดิมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ารากของเศรษฐีเงินหนาจะเป็นไม้ที่มีรากกรอบ ข้อจำกัดของเขาก็คือถ้ารากหักแล้วก็จะ ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ อันนี้ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งของกระถางพลาสติกนะคะ ก็คือเราก็จะสามารถที่จะ บีบให้รากมันล่อนออกง่าย ซึ่งมันจะผิดจากกระถางที่มันเป็นกระถางปูนเนาะ อันนั้นก็คือเราลำบากในเรื่องของการเปลี่ยนกระถาง เสร็จแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆยกนะคะ ยกจากกระถางเดิม ซึ่งอาจจะต้องใช้ แรงนิดนึงนะคะดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอดออกจากกระถางได้เลย อันนี้คือระบบรากของเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ ย้ายน้องลงมากระถาง ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เอาวางไปได้เลยค่ะ วางลงไปได้เลยนะคะ พอวางน้องลงไปในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัด รูปทรงให้ตั้งตรงนะคะ ก็ใส่ มะพร้าวสับลงไปนะคะ ทีละข้างเนาะนะคะ มะพร้าวสับเป็นมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ที่แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ที่บ้านสวนเราใช้วัสดุปลูกอย่างเดียวนะคะ ก็คือมะพร้าวสับซึ่งเป็นชิ้นใหญ่อย่างที่บอกเนาะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ข้อควรระวังในการใส่ก็คือระวังไม่ให้รากหักเนาะ ค่อยๆใส่ทีละข้างค่ะ ง่ายมากเลยอะค่ะ ถ้าเรารู้จักวิธีการแล้วอะเนาะไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย การเปลี่ยนกระถางของเศรษฐีเงินหนามีความจำเป็นเมื่อน้องเติบโต หลังจากที่เราใส่มะพร้าวสับลงไปในกระถาง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ใส่สตาร์เกิลจีลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มีมดมีปลวกนะคะ เข้ามา กัดกินรากไม้ มงคลของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ปุ๋ยละลายช้านะคะ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงเนาะให้น้องได้เติบโตแล้วก็แข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเนาะเพราะว่ากระถางเป็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ เศรษฐีเงินหนาของเราก็เป็นไม้ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วก็ตามด้วย มูลไส้เดือนนะคะ ที่บ้านสวนเราก็ใช้ควบคู่กัน อันนี้ก็คือเป็นสูตรสำเร็จที่บ้านสวนได้ออกมาแบ่งปันเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ปลูกไม้มงคลได้อย่าง สบายใจนะคะ กรณีไม่มีมูลไส้เดือนก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ได้เฉพาะสตาร์เกิลจีกับปุ๋ยละลายช้าได้เลย ก็ปิดกลบด้วยมะพร้าวสับอีก ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยละลายช้าได้มีความชื้น เพื่อที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ พี่น้องที่ปลูก เศรษฐีเงินหนาไว้แล้ว ไม่กล้าที่จะจัดการในเรื่องของการเปลี่ยนกระถางก็สามารถที่จะใช้ความรู้จากคลิปนี้ไปลงมือทำได้เลยนะคะ ก็เห็นไหมคะ ต้นใหม่ก็ ดูอลังการมากกว่าเดิมเลย หลังจากที่เรา ใส่มะพร้าวสับแล้วปลูกเรียบร้อยแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รดน้ำลงไปให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนกระถางเศรษฐีเงินหนานะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านสวนสุขค่ะ